ผมคิดว่าในเรื่องของความเดือดร้อนหรือว่าความช่วยเหลือครับผมเชื่อว่าไม่มีวันพอหรอกครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไหนต่อไปนี้ก็จะได้มีศูนย์หัวใจที่เอาไว้ช่วย ดูแล บริการพี่น้องของเรารวมถึงนักท่องเที่ยวทุกคนครับ5 บาท 10 บาทของทุกๆคนในวันนั้นครับก็กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับนี่เพิ่งครบปีที่เราว่ายน้ำไปแต่ว่า คุณหมอส่ง อัปเดตมาเราสามารถช่วยชีวิตเด็กทารกได้หลายร้อยชีวิตเลยนะครับแล้วก็ผู้ป่วยอีกเป็นหลายพันคน ก็ดีใจครับดีใจกับคนไทยทุกคนแล้วก็ชาวลาวทุกคนด้วยครับ ศูนย์หัวใจและหลอดเลือดก็จะเสร็จแล้วครับสิ้นปีนี้น่าจะได้ต้นปีก็น่าจะได้ส่งมอบแล้วครับ ก็เป็นช่วงที่เราก็คิดชื่อกันกับ ทาง ทีมทุกๆคนคุณหมอคุณพยาบาลครับก็เลยตั้งใจว่าจะตั้งชื่อว่า ศูนย์รวมใจ2ฝั่งโขง One Man and the River ครับ ครับก็ดีใจในอนาคตก็จะเป็นศูนย์ที่เอาไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจเรื่องของการฉีดสีเข้าไปที่เส้นเลือดหัวใจอะไรเงี้ยครับในกรณีที่ฉุกเฉิน เพราะว่า จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งฝั่งนครพนมแล้วก็ฝั่งลาวเนี่ยเสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจนะเป็นอันดับ1แล้วก็อันดับ2เลยครับ ต่อไปนี้ก็จะได้มีศูนย์หัวใจที่เอาไว้ช่วย ดูแล บริการพี่น้องของเรารวมถึงนักท่องเที่ยวทุกคนครับ นอกจากในเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็จะยังมีเรื่องของ ที่มีทุนมีงบในการที่จะส่งคุณหมอไปเรียนทางด้านนี้โดยตรงด้วย นะครับก็ดีใจกับคนไทยทุกๆคนเลยครับขอบคุณมาก5 บาท 10 บาทของทุกๆคนในวันนั้นครับก็กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับจากตอนแรกเรา อยากจะได้ เตียง ICU เด็กแค่เตียงเดียวครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าได้ศูนย์หัวใจทั้งศูนย์เลยส่วนทางฝั่ง แขวงคำม่วนฝั่งลาวก็ได้อุปกรณ์ครบทุกแผนกเลยนะครับนี่เพิ่งครบปีที่เราว่ายน้ำไปแต่ว่า คุณหมอส่ง อัปเดต มาเราสามารถช่วยชีวิตเด็กทารกได้หลายร้อยชีวิตเลยนะครับแล้วก็ผู้ป่วยอีกเป็นหลายพันคนก็ดีใจกับทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลครับที่ ทำงานหนักเพื่อดูแลพวกเราทุกคนนะครับคือทางฝั่งแขวงคำม่วนนะครับ เขาเป็นอุปกรณ์ ที่สามารถสั่งจากต่างประเทศหรือบางตัวที่มีอยู่แล้วในประเทศเราเนี่ยก็สามารถสั่งแล้วก็ส่งเข้าไปให้ได้เลยทั้งหมดเนี่ยประมาณ3ล็อต เป็นเงินประมาณ เกือบ40ล้านบาทประมาณ30กว่าล้าน นะครับแต่ว่าทางนครพนมเนี่ย ทาง พี่หมอพี่พยาบาลเขาโหวตกันนะฮะว่าอยากได้ศูนย์หัวใจ ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการบิว รีโนเวทตึก เพื่อให้มันเหมาะกับการที่จะดูแลรักษา ไม่ว่าจะเป็น Cath Lab หรือว่าห้อง CCU รวมถึงในอนาคตที่จะต้องพัฒนาไปในเรื่องของการผ่าตัดสมองได้ด้วย ครับก็เลยต้องใช้เวลาก็ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งน่าจะแล้วเสร็จประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับแต่ว่า พร้อมส่งมอบจริงๆนะน่าจะประมาณเดือนกุมภาครับ ผมคิดว่าในเรื่องของความเดือดร้อนหรือว่าความช่วยเหลือครับ ผมเชื่อว่าไม่มีวันพอหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไหน แต่ว่าในตอนที่เรายัง มีชีวิตอยู่มีโอกาสที่ได้ทำเพื่อคนอื่นอยู่ เราช่วยอะไรใครได้บ้าง เราคิดจะทำอะไรกันบ้างหรือยังอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ในเรื่องของคนเจ็บป่วยคนเดือดร้อนคนลำบาก ผมเชื่อว่ามีทุกวันครับ คุณหมอคุณพยาบาล ต้องทำงานหนักทุกวันอยู่แล้วแต่อะไรที่พวกเราพอจะแบ่งเบา พี่หมอพี่พยาบาลได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองเรื่องของการ มีน้ำจิตน้ำใจในการที่จะช่วยเหลือดูแลผู้อื่น รวมถึง เรื่องของการให้กำลังใจผมว่ามันทำให้โลกใบนี้น่าอยู่นะครับขอให้ศูนย์ รวมใจสองฝั่งโขงนี้ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เอาไว้เตือนใจของพวกเราทุกคนในอนาคตด้วยว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารักกัน เราสามัคคีกัน มันทำให้ โลกมันน่าอยู่ครับเหมือนกับไทยลาวที่รักกันสามัคคีกันในวันนั้นครับ ชื่นใจมากนะครับผมชื่นใจมากๆเลยผมต้องขอบคุณนะครับเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดว่า ทุกๆคนไม่ช่วยกันไม่เห็นถึงความสำคัญในวันนั้น นะครับก็ดีใจครับ นะกว่าจะผ่านมาได้หนักเหมือนกันครับ
อืม